ครับ สวัสดีครับ ผมร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับอำเภอตากฟ้านะฮะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้เราก็จะพาอัปเดตสินค้านะครับ สินค้านะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ เป็นรถมือสองญี่ปุ่นนำเข้าแท้ทุกคันนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ เริ่มจากคันนี้เลยนะฮะคันนี้จะเป็น ZL1 นะครับ185 ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ตัวนี้ยุบเข้าร่องอ้อยแล้วนะฮะพร้อมโครงกันอ้อยนะฮะตัวนี้ฐานล้ออยู่ที่1เมตร5เซนนะครับ1เมตร5เซนนะครับ สภาพสวยๆนะฮะ มี2คันนะครับ เป็นL1 18 ท่อตั้งคันหนึ่งแล้วก็ L1 185 นะครับ พร้อมโครงกันอ้อยนะครับฐานล้ออยู่ที่1เมตร5เซนลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เอาไปใช้ในร่องอ้อยนะครับ เดี๋ยวพาชมหลายๆคันนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะฮะ ลูกค้าสนใจคันไหนสอบถามมาได้เลยนะครับ สอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 0861026521 นะครับ 0861026521 ครับ อันนี้ยันมานะครับ NY MY 16 เอ้ยพูดผิดครับโทษทีYM 1601 นะครับ ตัวนี้พร้อมโรตารี่นะครับ 75,000 บาทนะครับ 75,000 บาทนะครับ พร้อมโรตารี่นะฮะสวยๆคันนี้นะครับTA 235 นะครับ 155,000 บาทนะครับ อิสกินะครับ 23 แรงนะฮะ ตัวนี้ 2601 นะราคาอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับ อันนี้ที่นโมโต้นะครับ NX 20 นะครับ หรือว่า GL นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ ราคา 150,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้นะครับยันมานะครับ F20D 4 win นะครับ ด้านหน้า 160,000 บาทนะครับ ตัวนี้แอตเต้นะครับ A13 นะครับ สวยๆเลยนะครับแอตเต้ A13 110,000 บาทนะครับ2602 DT นะครับ ฝาข้างมีครบนะครับพวงมาลัย power นะฮะตัวนี้อยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ อันนี้นะครับZB 1702 นะครับ 110,000 บาท พร้อมโรตารี่ 4 win เครื่องยนต์3สูบ 17 แรงนะครับ ตัวนี้ B14 นะครับ ตัวนี้ราคา 55,000 บาทเพลาเดียวนะครับ B 6000 นะครับ B 6000ดูราคาเลย70,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ B 7000 นะครับB 7000ครับสวยๆนะครับ 78,000 บาทนะครับ2201 นะครับบางโกนยังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยราคาอยู่ 95,000 บาทนะครับ Special สวยๆนะครับ บางโคนมีครบนะครับ ยังไม่ได้ใส่เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้ทุกคันนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีทุกคันนะครับ คันนี้ 1500 นะครับ 70,000 บาทนะฮะ นี่นะครับ L 22200นะครับ สภาพสวยๆนะฮะ TS 3110นะครับเพลาเดียวนะฮะ มีเลือกเยอะนะครับ TS 2810นะครับสวยๆ นะครับ ZL1 20นะครับ นี่ L1 ตัวนี้นะครับท่อตั้งนะครับท่อตั้ง ไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ตัวนี้ L1 24 แรงพวงมาลัย power พร้อมดันหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้พร้อมดันหน้าใหม่ฮะสวยๆเลยนะฮะ อันนี้แลนโฮป205 20 แรงพวงมาลัย power พร้อมดันหน้าใหม่นะฮะ ตัวนี้ TA 255นะครับอิสกิสภาพสวยๆนะครับ ตัวแลนโฮป245นะครับสภาพสวยๆแล้วก็อิสกิ GT 31นะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะฮิโนโมโต้ E18 นะครับ ครับรถตักก็มีให้เลือกเยอะนะครับรถตักมีให้เลือก หลายรุ่นนะครับมี6คันนะครับ เดี๋ยวพาชมรถตักก่อนก็ได้นะฮะ อันนี้นะครับฮิโนโมโต้ E2804 นะครับสภาพสวยๆนะฮะ GL 260นะครับ260ของมุกจีนะครับ3001 DT นะครับ L1 285 Power นะครับ สวยๆเลยเครื่องยนต์4สูบนะครับตัวนี้เครื่องยนต์4สูบนะครับ ตัวนี้ GL 280นะครับ GL 280นะครับพร้อมมุ้งจีนะครับตอนนี้เพิ่งลงมาใหม่นะครับ ก็สวยๆนะครับ เอามาอิสกินะครับ อิสกิ TA 317นะฮะตัวนี้ 317นะครับสภาพสวยๆ317นะครับพร้อมมุ้งจีนะครับรอหน้ากากนะครับหน้ากากยังไม่มานะฮะ ตัวนี้31แรงนะครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้นะครับ รถเกี่ยวข้าวนะฮะรถเกี่ยวข้าวก็คูโบต้า ERC 67นะครับตู้แอร์นะครับสวยๆนะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับรถเกี่ยวข้าวนะฮะ รถเกี่ยวข้าวตัวนี้ก็เป็นอิซากินะครับSC 350นะครับตู้แอร์นะครับ ตัวนี้ สามารถเกี่ยวถั่วได้นะครับเกี่ยวถั่วได้เกี่ยวข้าวได้นะครับ เดิมทีมาจากญี่ปุ่น อันนี้น่าจะเกี่ยวถั่วและมานะครับมีถั่วและติดมาด้วยนะฮะ สภาพสวยๆนะครับ ที่มันแคบนิดนึงนะฮะ อันนี้ L1 185นะครับ สภาพสวยๆเลยนะฮะ L1 185นี่นะฮะ รถเกี่ยวข้าวนะอุ๊ย เหยียบหนาม นะฮะโทษทีนะครับ นี่นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่นะ ถัดมานะครับตัวนี้เป็นอิซากินะครับ T Japan 75 แรงนะครับ4สูบเทอร์โบ สภาพสวยๆนะฮะ ฮิตาชิ EX35 นะครับเก่าญี่ปุ่นสวยๆนะครับ มาชมเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ 1801 DT 4 wheel เครื่องยนต์2สูบนะครับ ตัวนี้นะ 1801 DT 2201 DT Special 4 wheel นะครับ L1 235 Power นะครับ 2602 เครื่องยนต์ 4 สูบพวงมาลัย Power นะครับ สวยๆนี่ L1 255 เพลาเดียวนะครับ L1 255 4 wheel นะครับ L1 235 นะครับ L1 205 มีนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ L1 นะครับ L1 255 นะครับ ตัวนี้ L1 225 KB 18นะครับ ตัวนี้ ล้อแท็กนะครับ ล้อแท็กสวยๆนะครับ ZL1 215นะฮะตัวนี้ reverse นะครับ ZL1 245 reverse นะครับ สามารถกลับหลังได้กลับหลังขับได้นะครับ หมุนกลับได้2แถบนะครับพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ GL 25นะครับ GL 25 แรงนะครับ G ตัวนี้ก็ GL 321นะครับสวยๆนะฮะ อันนี้ก็ Hinomoto NX 23หรือว่า GL 23 แรงพวงมาลัย power นะครับ รถร้านเราก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ ร้านเราอยู่ที่ ตัวอำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ เบอร์โทรนะครับ 086-102-6521 นะครับ อีกเบอร์ก็จะเป็นเบอร์ 093-089-9494 นะครับ เบอร์เซลเก่งนะครับ ลูกค้าสามารถสอบถามได้ทั้งสองเบอร์นะครับ หรือว่า add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ